อ้าวเย็นแล้วนะ ฝนจะตกนะ รีบๆกลับบ้านมาเล่นเกมเป็นเพื่อนกันนะคะคลิปนี้ก็ขออนุญาตเอ่ยถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาแล้วนิดนึงนะคะ ก็คือเป็นเหตุเกิดที่ห้างดัง มีเยาวชนก่อความไม่สงบนะคะ แล้วก็ผลที่ได้รับตอบมาก็คือโทษเกม เป็นเพราะเกม เล่นเกม เลียนแบบเกม ที่พี่จะบอกเลยก็คือ พี่ก็เล่นเกมมาริโอมาตั้งแต่เด็กนะ พี่ก็ไม่เห็นเอาไปเก็บเห็ดนะ แล้วเกม Free Fire พี่ก็เล่นอย่างไก่เลย พี่ก็ไม่ได้ขันหรือเปล่า จากใจคนติดเกมมาตั้งแต่เด็กจนโต ปัจจุบันก็ยังติดอยู่นะคะ และเกมก็ปัจจุบันก็สร้างรายได้ให้พี่ด้วยนะคะ แยกแยะนะคะ เกมก็คือเกม เกมบางเกมสอนพื้นฐานการใช้ชีวิตสอนพื้นฐานการเอาตัวรอดได้ดีกว่าในชีวิตจริงที่จะมีอีกนะคะ แล้วตัวพี่อซอเองก็ค่อนข้างเชื่อว่าน้องคนดูผู้น่ารักของพี่อซอแยกแยะออกค่ะว่าไหนเรื่องดีอันไหนเรื่องไม่ดี เรื่องไหนควรทำเรื่องไหนไม่ควรทำปัจจุบันกีฬาอีสปอร์ตไปไกลถึงทั่วโลกแล้วนะคะ ล่าสุดก็คว้าเหรียญทองมาให้ประเทศไทยด้วยนั่นก็คือทีมงานของ Arena of Valor นั่นเองนะจ๊ะ คนเก่งๆ คนดีๆเขาก็มีเยอะครับฮัลโหล